สวนกล้วย สวนกล้วย สวนไม้ไผ่ข้าวหลามของวัด <laughs> ตอนนี้แห้งแล้งครับ น้ำไม่มี น้ำแห้งแล้ง น้ำแล้ง น้ำแห้ง แล้วนั้นเตรียมไถไว้แล้ว รอฝนตกจะปลูกใหม่ อันนี้มะเขือ มะเขือก็แห้งแล้ง แก่หมดแล้วครับ แก่หมดแล้ว เหมียวเหมียวมาในนี้กันเหรอลูก โอ้ อยู่ในนี้กันนี่ เหมียวเหมียวมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ มาก่อนหลวงปู่อีก เออ มาก่อนหลวงปู่ ไก่เหรอ เอา ไก่ก็เล่นอยู่ตรงนี้กัน ไก่ไก่เหมียวเหมียวมาเล่นตรงนี้กัน โอ้ ไหน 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 โอ้โห เยอะเลยครับ เยอะแยะเลย เหมียวเหมียวมาเดินเล่นตรงนี้ สำรวจตรวจตา ช่วยหลวงปู่ทำสวนใช่ไหมลูก ช่วยปู่ทำสวนเนาะ เราต้องทำสวนแล้ว ทำสวน เดี๋ยวรอน้ำฝนกันเนาะ ฝนตกมาได้ปลูกผักปลูกพืช จะได้มีกินกัน ไม่งั้นเหมียวเหมียวไม่มีอะไรกินแล้ว หลวงปู่ เหมียวเหมียวมาช่วยหลวงปู่ เหมียวไม่ได้กินแล้ว อาหารไม่มีตังค์ซื้อแล้ว เดี๋ยวเก็บผักไปแลกอาหารเหมียวมากินแล้วเนาะ ทีนี้ผักไม่มีเลย กล้วยก็แห้งหมดแล้ว กล้วยก็ไม่ ขาดน้ำ ทุกอย่างต้องพึ่งพาอาศัยดินน้ำอากาศ ตอนนี้น้ำไม่มี มีแต่ดิน ดินก็แห้ง เหมียวเหมียวก็มาเล่นตรงนี้ได้ ถ้าดินแห้งๆ ไม่มีอะไรกิน ก็เหมียวก็กินอะไรไม่ได้ครับ ไก่ก็กินได้อยู่ครับ ไก่คุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ยหากินมดกินแมลงได้อยู่ อะ ตอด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  ไก่ก็เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาว ไก่ที่ใหญ่ก็ออกลูกออกหลานต่อไป เป็นธรรมชาติของไก่ของเหมียว ของเหมียวของไก่ ไก่ก็ออกลูกออกหลานออกไข่ไป เหมียวก็ออกลูกออกหลานไปครับ เป็นธรรมดาของธรรมชาติครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์มา เราก็ต้องอยู่กับธรรมชาติ เราต้องด้วยกันช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติไว้ ถ้าวันใดวันหนึ่ง ธรรมชาติเป็นพิษ ทุกชีวิตก็จะสูญสิ้น ดังนั้นเราต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติไว้ให้ดี อากาศบริสุทธิ์ ดินสมบูรณ์ น้ำต้องสมบูรณ์ ดินน้ำอากาศ ครับ วันนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว เด็กวัดโป่งชัยที่มาอยู่กับหลวงปู่ ดูแลวัดโป่งชัยให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ